ถืกอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ กบตัวใหญ่เติบครับ โอ้ นี่ครับโต โอ้ มีโตครับ นี่ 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 โอ้ โตครับ โต
โอ้ ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง แล้วได้อีกแล้วครับผม โอ้ กบใหม่ด้วยนี่ครับ
ครับเนี่ย เบิ่งนะครับเด้อ นี่เด้อ
เอามุม มุม มุม มุมนะ
มุมมันก็มุมบ่ได้แล้วครับ มันก็ยังฮ้อนอยู่ เดี๋ยวขอบ้างก่อนเนี่ย บ่จะครับเนี่ย เดี๋ยวเด้อ
ขี้ลายโพด โอ้ พี่น้อง นี่ครับ เห็ดปวกแดงครับผม พุ้น ครับ พี่น้อง ก้อยเห็ดด้วยนี่ ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้อ้ายธนินก็สิพาพี่น้องมายามเบ็ดกบคือเก่านั่นล่ะครับผม หลังจากที่ใส่ไว้หว่างหัวค่ำนี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง ได้อีกแล้ว โอ้ ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง แล้วได้อีกแล้วครับผม โอ้ กบใหม่ด้วยนี่ครับ ใหม่แต่ตัวใหญ่ครับผม ครับ โอ้ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานรอบแรกครับผม กบประมาณ 10 โตครับ กับปลา 2 โตครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม อันนี้คือรอบแรกครับ เบ็ด 40 หลังครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ ประมาณน้ำหนักกับสิประมาณเป็นโลได้ครับนี่ นะครับ น้ำหนักประมาณเป็นโลครับผม อันนี้คือรอบแรก ถืกปลาดุก ถืกปลาดุกเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ ปลาดุกครับผม โอ้ ปลาดุกเนาะ โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับผม กบใหม่เด้อนี่พี่น้อง นี่กบใหม่กันครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ครับนี่ หัวเขียวๆ ครับผม เอานะครับ โอ้ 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 ครับ ปลาครับพี่น้อง จักเป็นปลาหยังครับผม บ่ฮู้คือกัน โอ้ ปลา สงสัยสิเป็นปลาดุกครับ เบิ่งทรง แม่นอีหลีพี่น้อง นี่ครับ เป็นปลาดุกอีหลีครับ นี่ก็ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลาดุกหลายครับผม นี่ครับ นี่ปลาเก๋าครับผม สงสัยสิเป็นปลาเก๋าตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนพี่น้องครับ รอบนี้ ปลาค่อหนึ่ง ปลาดุกสามครับผม แล้วก็กบอีกสามครับพี่น้อง ตาย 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 นี่ครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับอยู่นี่